นสาธุชนมุทตบริสัตทั้งหลายสำหรับวันนี้ให้โปรดตั้งใจรับฟังในกายานุสติกายะตานุสติกรมฐานคำว่ากายะตานุสติกรรมฐานนี่แปลว่านึกถึงกายเป็นอารมณ์ เระการนึกถึงกายนี้ความจริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้นึกถึงอาการหนังสาสองประการในการะผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นแต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพิจรารณากันตามนั้นจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง เห็นว่าจะช้าเกินไปตั้งนี้เพราะอะไรก็พูว่าอาการ32มีอะไรบ้างมีผมมีขนมีเล็บมีฟันหนึ่งมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีตับมีไตมีไส้มีปอดอาหารใหม่หารเก่าจะรับปัสสาวะถ้าเรานั่งไล่เบียกันแบบนั้นผลจะเกิดน้อยเต็มที แต่นี้เพราะอะไรเพราะเวลาที่จะนั่งไล่กันมันยากมันเสียเวลาปเปล่าๆเราก็รวดรัดเอาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ทรงแนะนำบอกว่าร่างกายนี้มันสกปรกมันมีสภาพไม่สะอาดลองนั่งนึก ดูที่บันไดท่านพุทธบริษัทความจริงสิ่งที่เราสนใจไม่มีอะไรเกินไปกว่าร่างกายร่างกายนี้เป็นสิ่งที่เรารักมากเรารักกว่าทุกอย่างเครื่องประดับในบ้านทั้งหมดที่เราคิดว่าสวยแต่เราก็รักไม่เท่าร่างกายของเรา ผิวจะขาวผิวจะดำผิวจะเหลืองผิวจะเขียวยังไงก็ตามเราก็ยังปรนเปรอร่างกายของเรายิ่งกว่าปรนเปรอสราพวัตถุทั้งหลายเหล่าอื่นเป็นอันว่าร่างกายเป็นที่รักเรารักร่างกายของเรามากที่รักก็คงคิดว่ามันจะดีแอนนี้นอกจะร่างกายของเรานีแล้วก็ย่องไปรักร่างกายเขาค,คนอื่นเขาเอาอีก ความรักในร่างกายของบุคคลอื่นนี่เป็นพิษเป็นภัยมากบางทีถึงกับฆ่ากันตายก็มีบางทีถึงแต่กับความสามคัคคีซึ่งกันและกันก็มีได้ความรักรักอย่างปกติมีขึ้นไม่เป็นพิษเป็นภยัยถ้ามีความรักปรารถนาในร่างกายขึ้นมีขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อน,นั้นแหละบันดาท่านพุทธบริษัทั้งหลาย พิษภัยใหญ่มันปรากฏทันทีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าอยากจะได้กายขาบอกคนอื่นมาประคับประคองทั้งก็เพราะว่าเราคิดว่ามันสวยนี่ของสวยเราก็ชอบดีไม่ดีบางทีผิวเขาไม่สวยสดทรงไม่ดีแต่ยิ้มดีๆเราก็ชอบ บางคราวไม่ยิ้มแต่ว่าพูดเป็นที่ถูกใจเราก็ชอบและบางรายไม่อย่างนั้นแค่ก็ให้กำลังอะไรสักนิดหน่อยเป็นของกำนันก็ชอบชอบถึงกับการหัวหลงไหลไ่ฝันทำลายความดีเขาตน,นเองก็มีมากที่เป็นอย่างนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเพราะอาศัยความรู้ไม่จริง คำว่ารู้ไม่จริงก็เพราะอะไรเพราะไอการสิ่งที่เราต้องการนะเราต้องการความมั่นคงเราต้องการทรงความทรงตัวเราต้องการคนสวยเราก็นึกว่าจะสวยตลอดการตลอดสมัยความนคิดว่าคนจะแก่ลงไปร่างกายจะทรุดโทรมลงไปไม่มีสำหรับเราในเวลานั้น ความรู้สึกมันต้องจกการอย่างเดียวคิดว่าจะทรงอยู่ในสภาพนั้นตลอดเวลาในความดีความนิ่มนวลการเอา,ออเอาใจการาวันล้อมในความอ่อนหวานในจริยาหรือวาจาก็ดีอาการอย่างนี้เราก็คิดอกันแหละว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดการตลอดสมัย และความจริงเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราหาความจริงกันคนที่เวลาจะแต่งงานกันในบรรดาท่านพุทธบริษัทชอบจริงๆเลือกจริงๆคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่สวยคนนั้นก็ไม่ที่เป็นที่ไม่ชอบใจเลือกแล้วเลือกอีกเลือกจนชอบใจคู่ครองทุกคู่ครอง เที่ยวแก่แล้วทุกรายเนี่ยความจริงเขาหนุ่มเขาสาวมาก่อนดีไม่ดีสวดทรงหน้าตาขอ้อาจ,จะน่ารักยังวันหน้าตาของเราสวดทรงของเราเป็นไหนไหนหรือคนที่เรารักเป็นไหนไหนแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นมาผ่านไวจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวไปแล้วไปนั่งมองดูทีด้วยว่ามันน่ารักตรงไหนบ้าง มีบ้างไหมว่ามีอะไรเป็นปัจจัยเป็นเครื่องน่ารักไม่มีเห็นเข้ามาไรเบือนหน้าหนีเมื่อนั้นนี่ก็เรามานั่งลองคิดดูว่าคนที่เราจะรักบ้างล่ะเขาจะเป็นอย่างนั้นไหม <c oughs> ดูตัวอย่างพระเรวัตที่อายุเพียงเจ็ดปี เมื่อเวลาจะแต่งงานนี้ก็ปรากฏว่ายาติของเจ้าสาวมีอายุร้อยี่สิบปีมารถนำนำสังให้พรว่าขอเจ้าตองสองจงครองกันให้มีความสุขอยู่กันจนงแก่จนเท่าถือไม่เท่ายอดทองขอท่านเจ้าตองสองจงมมีความเจริญรุ่งเรืองคู่กันตลอดกาลตลอดสมัย พระเรวัตมองหน้าไปถามว่าใครคนไหนเป็นญาติผู้ใหญ่ท่านบนนี้ที่เป็นคนมีอายุยืนมีความสุขทำตาตะกูลให้ชุ่มชื่นเขาก็ชี้ไปที่คนแก่ผมหงอกฟันหลอฟันหลุดหมดหนังเหี่ยวหน้ายน่นังตกกระละหลังคอมลงมาถ้ามองดูกันจริงๆกันมืนผีดิบเดินได้ อรวัตเป็นเด็กยังไม่เป็นผู้ใหญ่แต่้ว่ากำลังใจของอรวัตแม้จะเป็นเด็กอายุเพียงเจ็ดปีก็ยังใช้ปัญญาของตนนี้ให้เป็นประโยชน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดให้คำแนะนำว่าจงใคลครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า ที่ไม่ยกกับพระบาลีมาก็เห็นจะขัดใจคนฟ,ฟังฟังภาษาไทยกำลังสมทบไวายอภาษาบาลีมาแยให้เขาอีกแล้วเป็นอันว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำบอกว่าจงไข่ครววซี่ก่อนแล้วจึงธทำมพระเยวัดเป็นเด็กความจริงยังไม่พบพระพุทธเจ้ายังไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า พ่อแม่เป็นคนกีดกันแต่ก็ท่านก็มีปัญญาเช่นนี้เหมือนกันใคร่ครวนดูว่านี่รอญาติผู้ใหญ่ที่ทุกคนทั้งหลายพากันให้การสนับสนุนว่าท่านเป็นคนดีมีบุญบารมีอายุร้อยี่สิบปีมีสภาพเหมือนกับผีตายสาก แล้วเมื่อผีเดบเดินได้ท่านก็นตัดสินใจถามชาวบ้านว่าต่อไปคู่ครองของฉันจะมีสภาพอย่างนี้ไหมมันดาญาติผู้ใหญ่ท่านก็บอกบอกว่าเป็นอย่างนี้ล,ลูกรักเพราะว่าทายุทังปานนี้แล้วก็เป็นมาอย่างนี้เหมือนกันท่านก็ไม่คิดในใจว่าโอหนอร่างกายของคนนี้มีสภาพเป็นอย่างนี้ น่าไรหนอที่เขาคิดกัว่าเป็นความดีที่หวังจะครองกันให้มีความสุขความสวยสดงดงามต้องคลายตัวไปทีละน้อยลน้อยเพราะอาศัยการผ่านวัยเคลื่อนไปเวลาการผ่านไปเมื่อ,อไรเพียงเท่าไรก็ตามทีชีวิตนี้ก็สุดโ้มลงไปทุกวันไม่เอาเราขอเลิกกันอยกขอหนีการแต่งงาน แต่งแล้วก็แล้วกันไปเราไม่อยู่เป็นคู่ครองสิก็หมดเรื่องในที่สุดพระรีวัดท่งก็ตัดสินใจหนีบทแล้วก็เข้าป่าไปตามที่บรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายทราบเรื่องอยู่แล้วเป็นอนุว่าพระรีวัดก็เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ภายในบรรษาเดียวยังไม่เต็มบรรษาได้ท่างกรรลุอล,ลาหัตผลเป็นปฏิสัมพิทายานนี่การพิจาจรณจรจราร่างกายในกายกตานุสติกรมกรมฐานกรรมฐานสิข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญที่สุดถึงกับบรรดาพระอรหันต์นหลายพากันกล่าวว่าถ้าบคุคคลใด ยังไม่มีความเข้าใจในกายยคตานุสติกรรมฐานยังมีความหลงไหลเหมามันอยู่ในกายในร่างกายของตัวเองคนดีร่างกายขขาบอกคนตัวเองก็ดีท่านผู้นี้จะเป็นพระอริยเจ้าชั้นสูงไม่ได้เออจะเป็นนาคาม,มีหรืออรหันต์ไม่ได้ถ้าจะเป็นได้ก็เพียงแค่ประสุบักับสกิทาคาม,มี แล้วก็หันมามองอีกทีว่าพระฤวัตท่านมองแบบไหนในความจริงพระฤวัตท่านมองแต่เพียงผิวๆในขั้นตน้นเห็นว่าคนนี้จะต้องแก่ไปทีละน้อยละน้อยในะที่สุดก็ฟันหลอ่อผมขาวหนังตกละหลังโกงเหี่ยวยน่นในนามของคนแต่ว่าเหมือนกับผี นี่แล้วก็มองดูให้ลึกลงไปทีเพราะเวลานี้เรารับคําสอนขององค์สมเด็จพระชินศีแล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วกล่าวว่าร่างกายของเราไม่เป็นแท่งทึบมันเป็นโพรงข้างในสิ่งที่เราจะเห็นว่าร่างกายมันดีอยู่มีอยู่นี้เดียวนั่นก็คือผิวกระหนังกำพร้าบางจ้อย จะมาเทียบส่วนกับร่างกายทั้งหมดก็รู้สึกว่าหนังกาพร้านี่ไม่ได้หนึ่งในร้อยเขาจํานนสิ่งของทั้งหมดแต่ว่าเจ้าหนังกาพร้าที่ปรายกดว่าเราคิดว่ามันสวยสดก็งามติดสอยห้อยตามสิ่งกันและกันเพราะอาศัยติดพันในหนังกาพร้าไอ้เจ้าหนังนี่ไม่ชามันก็สกปรก <c oughs> ถ้าไม่เราชำระสะสาแสงไม่อาบน้ำไม่อาบท่าชำระร่างกายประเดี๋ยวก็ทนไม่ไหว เพียงเจ็ดวันเราเองเรายังรังเกียจร่างกายแล้วก็ชาวบ้านที่ไหนใครเขาจะมารักเนื้อส่วนภายในหนังกำพร้าเข้าไปทะเลอกหนังเสร็จแล้วคนยังงามระดับไหนก็ตามเลยหาความงามไม่ได้นี่จเห็นว่าอารมณ์ใจของเรามันติดความดีติดความงามอยู่นิดเดียวที่หนัง แต่หนังจริงๆก็ไม่ได้งามตามที่เราคิดองค์สมเด็จพระธรรมสามิเท่ล้วงเข้าไปในหนังลอกหนังออกมาแล้วเหนือแต่เนื้อนั่งคิดดูทีละว,ว่าน่าดูน่าชมไหมอะไรตรงไหนมันน่ารักมกั่งหนังไม่มีตอนนี้สิถ้าเราจะเป็นคู่รักคู่มั่นกันนะในเนี่ยเปิดแน่อยู่ไม่ได้ ยังก่อนบางทีอาจจะทนไหวพยายามทนถ้าจะรักก็ต้องพยายามรักแล้วตอนนี้ถ้าเลือกเอาเราทันลกเนื้อ,อไปทีคราวนี้เหลือแต่โครงกระดกูกเส้นเอ็นรัดริงข้างในจากคกลทั้งหลายมีตับไตไส้ปอดไส้ยยใหญ่ไส้น้อยอาหารหม่าหายเก่าล่อกันรกรุงรัง สภาพภายในเต็มไปด้วยความสกปรกเหมือนกระโรงช่างกลหรือว่ารถยนต์ที่มีความสวยภายนอกแต่ว่าพอเปิดกระโปรงเครื่องมาแล้วดูไม่ได้เลยนุ่งนังไม่น่าจะดูตรงไหนแต่ความจริงวัตถุประเภทนั้นมันยังสะออาอกว่าร่างกายของเราต้องเยอะนี่ในห้องเครื่องของรถยนต์ แต่ถ้าเราไปนั่งไปนอนไปประคับประคองเห็นจะไม่ไหวมองไปตรงไหนมันก็สกรปรกจับตรงนั้นทีจับตรงนี้นิดจับตรงนั้นหน่อยเราก็ต้องมาล้างมือล้างมือเพราะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเ่านั้นมันติดมือมามันเป็นของสกรปรกแต่ความจริงของสกรปรกขงเครื่องยนต์มันเป็นวัตถุมันเป็นโลหะยังสกรปรกน้อยกว่าร่างกายภายในของเรามาก ดันั้นองค์สมเด็จว่าผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงแนะน,นาําบรรดาท่านพุทธบริษัทว่าหากว่าถ้าจะปฏิบัติให้เข้าถึงที่สุดของความทุกข์จงมองดูกายให้เห็นตามความเป็นจริงว่ากายของชายหรือว่ากายของหญิงเนี่ยมันสกปรกหรือว,ว่ามันสะอาดนึกในใจบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าค้านด้วยกำลังใจที่เต็มปฏิความโง่แต่ก็ทะนงตัวว่าเป็นผู้ฉลาดมีตาดูตูวให้ทั่วมีหูฟังฟังใช่ดีมีสติปัญญานี้ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ว่าสิ่งใดเป็นคุณสิ่งใดเป็นโทษสิ่งใดสุกปรกสิ่งใดสะอาด ใช้ปัญญาให้มันเกิดประโยชน์สมควรกับที่เราสร้างมันมาถ้าใช้ปัญญาจริงๆแทนพุทธบริษัทชายหญิงของทุกอย่างในร่างกายถ้าระยะเปรียบเทียบกันไปก็เหมือนกับไถ่รัอถุงแต่คนสวยก็เหมือนกับถุงผ้าแพร ที่นำอุจาระ,ะปรปัสวะใส่ไว้เต็มแต่เย็บไปทั้งข้างบนางล่างและข้างบนเย็บปิดสกัดเข้ไว้ทำกำลังใจให้มีความรู้สึกว่าโอหนอร่างกายนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับไถ่ที่เขาใส่อุจาระ,ะปรปัสวะและของเน่า <c oughs> เราจะไปประคับประคองมันเพื่ออะไรได้ถุงและห่อทั้งหลายเหล่านั้นที่สีภายนอกสวย เราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าภายในสกปรกเขามาให้เราเป็นของรางวัลแล้วก็พร้อมเต็มใจที่จะรับแต่ว่าทัวสกปรกใครบ้างหละ่ะจะเต็มใจที่จะเข้าไปจับมันมีบ้างไหมนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่เห็นกายในกายหรือกายของเรา ก็จงพิจารณากายเราตามความเป็นจริงว่ากายเขาเรานี้มันดีจริงมันสะอาดหรือมันสกปรกเพียงใดแต่ว่ารู้ว่าสกปรกแล้วก็จงพิจารณากายขขงบุคคนอื่นไว้ด้วยช่วยกันคิดตามความเป็นจริงว่าในเมื่อกายของเราสกปรกกายของเขาคนอื่นสะอาดหรืสอสกปรกกายของเราสร้างโดยอะไร กายของชาบ้านสร้างด้วยอะไร <c oughs> เป็นอนันว่ากายของเราสร้างด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ําธาตุดินธาตุลมธาตุไฟและภายในเหมือนกับเครื่องจักรกลคอยสร้างเสริมปนเปื้อให้ร่างกายภายนอกส่งตัวและธาตุสี่ที่มีในกายของเรานี้มาสะอาศสก เมื่อมันเป็นร่างกายของเราเป็นเช่นใดร่างกายของชาวบ,บ้านก็ต้องเป็นเช่นนั้นนี่เราคิดกันแบบที่เรียกว่าคิดกันแบบงโง่สักนิดคือไม่เอาจิตไปตั้งไว้ในอารมณ์อื่นใดพิจารณาหาความจริงตามสภาพของร่างกายเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็เชื่อว่ากาลังใจองมรดาท่านพุทธบริษัทก็จะเห็นเวลามันน้อยการสอนกันแบบนี้ไม่ใช่ยกใจองบรรดาท่านพุทธบริษัทให้เห็นเป็นด้วย <c oughs> ท่านจะเห็นหรือไม่เห็นมันอยู่ที่บัญญาของท่าน <c oughs> เพราะว่าของมันเห็นอยู่แล้วในการเดียวสมเด็จพระบรมทิพแก้วจึงกล่าวว่าสากลายสกปรก ว่ากายนิยาสกปรกจริงหรือไม่จริงก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงทั้งหมดจมพากันนั่งคิดไม่สิ่งที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายคืออุจาระปรัสวะสะอาดสปกปรกน้ำที่เราจะดื่มเลือกน้ำที่สะอาดที่สุด อาหารที่จะบริโภคเลือกอาหารที่สะอาดที่สุดรสอร่อยที่สุดดีที่สุดแต่พอน้ำที่ต้ร่างกายไม่ตรงการเนื้อกากอาหารที่ร่างกายไม่ตรงการขับออกมาเราเห็นว่าสะอาดแลสะสกปรกเท่านี้พอแล้วนะน้ำลายก็เราอยู่ในปากระอมได้กลืนได้บ้วนลงมาเมื่อไรเราก็ลองเกียดมันนั้น เป็นอันว่าพูดกันไว้เท่านี้ให้มันดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าร่างกายนี้มันสกปรกใช้กองนี้กองเดียวดีไหมเอาเสถึงนี่ผ่านเลยในเมื่อมันสกปรกเราก็รังเกียจถ้ารังเกียจอย่างเดียวมันยังต้องเกิด แต่เกิดเมื่อไรก็พบกับร่างกายที่สกปรกแบบนี้เป็นอันว่าเราก็จะโดนดีแบบที่โบราณท่านว่าเกลียดอูจาระโอจาระมันตามในเมื่อเราเกลียดมันแล้วประกาศตนตนเป็นศัตรูกับมันแล้วก็ทำลายมันแทยสิน้นหมายความขึ้นเชื่อว่าร่างกายอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก ทำยังไงมันถึงจะไม่มีก็จับตัวร่างกายนี้มันดีแล้วนี่จับความสุขรกรบโลก้นมาเป็นประทัดฐานให้มีความเบื่อหน่อยในร่างกายให้มันเบื่อจริงๆอย่าเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อตามที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่าเจ้าทรงแนะนำเบื่อเพราะอะไรหนึ่งสุขรกรกนอกจากสุขกรกแล้วมันก็เป็นทุกข์ ร่างกายไม่มีปัจจัยส่วนไหนที่จะสร้างความสุขจริงให้มเกิดมีส่วนเดียวคือความทุกข์เท่านั้นหาความสุขไม่ได้คราวนี้ต้องมานั่งทะเลาะกันไหมว่ามันทุกข์ยังไงทําไมมันถึงได้ทุกข์แล้วทุกข์ตรงไหนเหตุไหนที่จะทุกข์ต้องมาบอกหรือเปล่าก็าจริงไม่น่าบอก ท่านก็เห็นอยู่แล้วนี่ความหิวเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดอุจจาระเป็นสุขและเป็นทุกข์ปวดปัสสาวะเป็นสุขและเป็นทุกข์ร้อนเกินไปสุขหรือทุกข์หนาวเกินไปสุขหรือทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขและเป็นทุกข์ความกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความแก่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายที่เข้ามาถึงเรามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นึกออกหรือ,อยังอย่างนี้พอนึกออกไหมถ้านึกออกก็พิจนารณากันต่อไปถ้าไม่ออกก็ตามใจไม่กันไม่ออกก็ไม่ไม่สามารถที่ช่วยพูดให้ออกได้ เรียกไม่ช่วยกันแล้วช่วยไม่ไหวถ้ายังเห็นว่ามันไม่ทุกข์ก็เกิดต่อไปถ้าเราไม่ต้องการความเกิดก็ต้องดูในมหาปฏิปฐานนสูตรทำใจตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธลาย <c oughs> ร่างกายนี้เหมือนกับ โคในโคฆ่าทีก็ฆ่าโคเขาเอาโคเอาหนังไปวางไว้ทางหนึ่งเอาเนื้อไปวางไว้ทางหนึ่งเอากดูกไปวางไว้ทางหนึ่งตับไตไส้ปอดน้าเลือดต้าเหลืองน้ำหนองพิจารณาดูว่ามันสะอาดหรือสกปรกถ้ามันสกปรกอย่างนี้เราจะสนใจไปในมันเพื่ออะไรเมื่อเธอทั้งหลายเห็นกายแล้วจนศักแ์ต่ว่าเห็น ไมายความว่าเจ้ากายนี้มันสกปรกเหมือนกับเราดูของที่สกปรกสุนักเน่าอยู่ข้างทางเลือกคนตายที่นอนเน่าเหมงครุ่งอยู่เราเดินผ่านไปเห็นแล้วเราสนใจรักไหมเราไม่สนใจผ่านไปเฉยๆสักตะวิน ข้อนี้มีประมาณชันน้นใดนร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นนั้นทำใจว่าร่างกายของเราเห็นแล้วสักตะวันเห็นร่างกายคนอ,อื่นเห็นแล้วก็สักตะวันเห็นไม่สนใจในร่างกายเวลานี้จิตใจของเราต้องอาศัยร่างกายเป็นสำคัญเราก็สักตะวันอาศัยมันเท่านั้น เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะไม่มีความผูกพันในมันเรื่องใดจะไปผูกพันในสิ่งที่สุกปรกเช่นนี้ <c oughs> เป็นอันว่า,บ,าวบ,บรรดาท่านพุทธรรษัิทั้งหลายทำใจของเรานี้ไม่ติดใจในร่างกายของเราด้วยไม่ติดใจในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยนอกจากจะไม่ติดใจแล้วก็เต็มใจเต็มไปด้วยความสุกปรกสมมตมหาความดีไม่ได้ ในเมื่อความสุขกรกโสมมมไม่เกิดขึ้นแล้วในการใดในการนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายกำลังใจแล้วก็เกิดความรังเกียจถ้ารังเกียจอย่างนี้เอาอย่างนี้สุน,นักเนา่าเราอยากจะไปประคับประคองมันไหมร่างกายของคนที่เนา่าอยากจะป,ประคับประคองมันไหม เราไม่ต้องการชั้นใดเราเห็นร่างกายของเราร่างกายของพวกคนอื่นเหมือนกับสุน,นัขเนา่าเรารังเกียดเดินผ่านไปแล้วไม่อยากจะกลับมาชั้นใดกำลังใจของเราก็คิดไว้ขึ้นชื่อว่าร่างกายเช่นนี้จะไม่มีสำหรับเราอีกเราจะไม่ติดใจในทุกอย่างไม่ติดใจในร่างกายของเราจะไม่ติดใจในร่างในร่างกายของพวกคนอื่น แล้วก็ไม่พอใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดเพราะสิ่ง่าหลายเหล่านั้นถ้าติดใจมันเข้าก็ปรากฏว่ามันจะให้เราเกิดใหม่เราไม่เอาอีกอารมณ์ใจเขามันดาแทนพุทธบริษัทก็มีคติวางเฉยต่ออาการที่เพิ่งเกิดกับร่างกายและจิตใจถือว่าโลกธระททั้งหมดแปลไปการไม่เกาะใจสําหรับเราคือการมีลาบ เื่อมลาบมียศเสื่อมยศนินทาทั้งเสริญสุขทุกข์มันจะมายัางไงก็ช่างมันไม่สนใจมันคืนเป็นหลงไหลฝ่ายฝันก็เหตุแปดประการมันจะเป็นบนใจจัยให้เราเกิดฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าผู้มีปัญญาประเสริฐแนะนําให้เราวางร่างกายแล้วก็วางเซ่หมดเป็นสังขารรูปปีขายาน มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันขึ้นชีว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่มีความเกิดสําหรับเราอารหะบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาที่จะแนะนํากันก็นกนหมดแล้วตอนนี้ไปเขาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วจ้าทรงกายให้ตรงดำรงจิตให้มันจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินได้ตามอธัธยาศัย นั่นพิจารณาในกายกะตานุสติกรมฐานตามที่กล่าวมาแล้วจนถึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี